สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้โอ้โหตลาดแดงเลยนะคะพี่เด็กแนวมีม
ครับ ครับ
ุมมองยังไงคะ
ก็ดูแล้วเนี่ย เราดูหุ้นหลักๆลงมาอยู่ สี่ห้า ตัวเอง
ค่ะ
นะครับ เอ่อ เช่น เช่น กลุ่มพลังงาน
ค่ะ
นะกลุ่มพลังงานลง เอ่อ แล้วก็อะไรกัน
กลุ่ม
กลุ่มพลังงานลงมีปตทนี่ลงอยู่ทุกวันเลย
ปตท ค่ะ
เอ่อ เคแบงก์ ลง ปตทลง ปูนใหญ่
อืมปูนใหญ่ลงด้วย
นะครับ แล้วก็ เอ โอ ที
ค่ะหุ้นใหญ่ทั้งนั้นเลย
พวกนี้ที่ลงหนักมีประมาณแค่นี้นะฮะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ เอ่อ หุ้นเล็กวันนี้มีตัวบวกมากขึ้นครับ บวกเกือบสี่ร้อย
อืม
ตัวฮะ
ค่ะ
แสดงว่าต้นทุนเริ่มแยกได้แล้ว ระหว่างหุ้นใหญ่ที่มันลงเรื่อยๆ
ค่ะ
กับหุ้นเก็งกำไรที่อยู่ในตลาด
อืม
ผมว่าถ้าเกิดนักลงทุนแยกแบบนี้ได้เนี่ย จะทำกำไรได้ระหว่างวันครับ
ค่ะถือเป็น
ไม่งั้นมัวไปอิงเซ็ตอย่างเดียวแล้วไม่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่ถูกต้องนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
พยายามแยกหุ้นได้แล้วอย่างเราหุ้นหลายๆตัวในหุ้นไซส์เล็กไซส์กลางตอนนี้กลับมาเล่นปกติเลยนะครับ
ค่ะ
เล่นแต่ฐานเล่นฐานต่ำลงแต่ก็เล่นปกติ เพราะฉะนั้นอยู่ที่จิตวิทยาแล้วว่านักลงทุนเนี่ยจะจะกล้าหรือกลัวนะครับ
จะกล้าไหม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีหุ้นให้เล่นครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งวันศุกร์ก็ตาม
อ๋อ
แยกแยะให้ได้ระหว่างหุ้นใหญ่กับหุ้นที่เราจะเล่นไม่ได้
ค่ะและอย่างนี้
เมื่อวานให้หุ้นเจไป
หืม หุ้นเจ
ก็ขึ้นดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขึ้นเด่นด้วยนะครับ แต่วันนี้จะขอสลับมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่านักลงทุนเล่นได้เพราะราคาลงมาระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เล่นทั้งลงทุนได้เล่นทั้งระยะสั้นได้
อืม
ให้ปันผลสูงที่สุดเกือบจะสูงที่สุดของตลาดในรอบนี้เลยนะครับ ปันผลประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ที่จะให้ที่จะจ่ายออกมา
ค่ะ
คาดว่าจ่ายประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า พี อี เพียงหกเท่าครับ ต่ำมากๆ ผลประกอบการไตรมาสสี่จะออกมาค่อนข้างแรงตรงประมาณ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือตัว อาซิมา นะฮะ
ตัวย่ออะไรนะคะ
เอ เอส ไอ เอ็ม เอ อาร์ อาซิมา หุ้นอู่เรือต่อเรือ
อ๋ออาซีมาค่ะ
ครับหุ้นอู่ต่อเรือ ตัวนี้จะมาก
ค่ะ
แนะนำเล่นเก็งกำไรก็ได้ เก็งกำไรเนี่ยผมมองว่าราคาอาซิมาถ้าเก็งกำไรมีแนวต้านได้ถึง สามหกศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ถ้าเล่นระยะถือลงทุนลุ้นผลประกอบการ ผมให้ราคาเป้าหมายของตัวนี้อยู่ที่
อืม
สี่บาทแปดสิบ นะครับ
สี่บาทแปดสิบ
ถือเป็นหุ้นที่ค่อนข้างดีมากๆ ปันผลเยอะมาก แล้วก็ พี อี ค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นอาซิมาผมคิดว่าเป็นหุ้นเด่นตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่ราคาลงมาแบบนี้และนักลงทุนควรจะมีไว้ในพอร์ตสำหรับหุ้นตัวนี้ จะเก็งกำไรก็ได้หรือจะถือรับปันผล
ค่ะ
หรือจะถือเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสสี่ก็ได้
อ๋อ
นะฮะ วันนี้ก็เลยฝากตัวอาซิมาสำหรับจุดในการ cut ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเกิดตลาดยังดิ่งต่ออะไรต่อเนี่ยเราก็มีจุดในการ cut ด้วยสามจุดสองสี่
ค่ะ
เป็นจุดในการ cut
สามจุดสองสี่ค่ะ
ตัวอาซิมาแนวต้านให้ สามจุดหกศูนย์ ครับสำหรับตัวนี้น่าสนใจถือติดไม้ติดมือไปหนึ่งตัวครับ
ค่ะสำหรับตัวอาซิมานะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วตัว J ล่ะคะที่
ตัว J ผมว่าหุ้นมันขึ้นก็นั่งทุนตามสบายอ่ะอยากจะขายใครอยากจะถือก็ถือหุ้นขึ้นพูดง่าย
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วแต่ผมเลยแข็งแรงดีหุ้น J ครับ
อืม
วันนี้ฝากอาซิมาครับ
ได้ค่ะ โอเคอยากให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนสักนิดนึงค่ะ
ก็แยกแยะให้ได้ครับหุ้นหุ้นระหว่างหุ้นใหญ่กับหุ้น trading เราแยกให้ได้เพราะฉะนั้นนักลงทุนสามารถจะแยกแยะหุ้นได้ระหว่างตลาดกับกับกับภาพย่อยเนี่ยเราก็มีโอกาสจะหาเราเราก็สามารถจะหาโอกาสทำกำไรในตลาดหุ้นได้ไม่ยากครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ